สวัสดีชาวพิจิกในเดือนมีนาคม เดือนนี้ดาวอังคารดาวตนุรักษ์ของชาวราศีพิจิกชาวแมงป่องยังสถิตอยู่ในภพกระดุมพระ ชาวแมงป่องหลายๆคนก็ยังมุ่งมั่นที่จะหาเงินหาทอง ดาวพฤหัสจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกระดุมพระ เพราะฉะนั้น ชาวแมงป่องหลายๆท่านการเงินการทองคุณ จะต้องพบกับความสำเร็จพบกับความมั่นคง มากขึ้น แต่อย่างไรก็แล้วแต่ดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวแมงป่องอยู่ด้วย ในเรื่องของการเงินการทองแม้คุณจะ เข้มแข็งหรือประสบความสำเร็จมากขึ้นหาเงินได้มากขึ้น มุ่งมั่นในการหาเงินหาทองมากขึ้น แต่คุณก็ยังมีปัญหามีอุปสรรคให้ต้องแก้ไข การหาเงินหาทองของคุณมันไม่ได้ สบายสบายเพราะดาว อังคารมันเป็นดาวของการเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ดิ้นรนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นชาวพิจิกต้องทุ่ม สรรพกำลังของคุณในการหาเงินหาทอง แต่อย่างไรก็ดีคุณก็จะประสบความสำเร็จเพราะดาวพฤหัส เจ้าเรือนการเงินจรเป็นเกษตร ในวันที่ 17 มีนาคมดาวพฤหัสจะย้ายเข้าราศีมังกรเสวยมาตรฐานนิจในภพสหัชชะ ซึ่งดาวเสาร์จรเป็นเจ้าภพจรเป็นเกษตรรออยู่แล้ว วันที่ 22 มีนาคมดาวอังคารคือตัวตนคุณจะจรเข้าราศีมังกร เหมือนการเสวยมาตรฐานอุดคือตัวตนคุณจะใหญ่ขึ้น คุณอาจจะมีช่องทางในการทำงานหาเงินมากขึ้น หรือคุณจะมีการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายการพูดจาเจรจาติดต่อใดๆ คุณจะประสบความสำเร็จ แม้อาจจะต้องใช้ระยะเวลา ที่ยาวนาน เพราะเสาก็แปลว่าเก่าเสาก็แปลว่านานอยู่แล้ว คุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลากว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จแต่อย่างไรก็ดี ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวพิจิก ในการที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานในเรื่องของการเงิน ดาวพฤหัสจะจรอยู่ที่ราศีมังกรประมาณเฉลี่ย 4 เดือน และจะย้ายกลับมาที่ราศีธนูอีกครั้งหนึ่ง แล้วประมาณช่วงใกล้ๆสิ้นปีก็จะย้ายขึ้นราศีมังกร สำหรับชาวแมงป่องท่านไหนที่มีดาวอาทิตย์ จรรับหรือว่าสถิตอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ย ดาวอาทิตย์ขึ้นไปก็จะเป็นคู่มิตรคุณก็จะ เขาเรียกว่ามีโชคอาทิตย์และพฤหัสเป็นคู่มิตรกัน คุณก็จะมีโชคในการเดินทางมีโชคในการติดต่อ หรือเพื่อนฝูงพี่น้องร่วมกัน ช่วยกันในการหาเงินช่วยกันในการติดต่อธุรกิจ มาดูในเรื่องของความรัก ชาวราศีพิจิกเป็นอีกหนึ่งราศีที่ค่อนข้างอาภัพในเรื่องของความรักเพราะอะไร ดาวศุกร์คุณซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ อีกเรือนหนึ่งคือเจ้าเรือนวินาศปัตตนิวินาศเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกก็เป็นหนึ่งราศีที่มีความรักหรือแต่งงานมีคู่มักจะเปิดเผยไม่ได้คุณต้องอยู่กันเงียบๆอย่าแต่งงานแบบใหญ่โตเปิดเผยถ้าอยู่กันเงียบๆยังพอแก้เคล็ดในดวงยังพออยู่กันได้ แต่ว่าในเดือนมีนาคมดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวปัตตนิเป็นดาวของความรักด้วยจรอยู่ในราศีเมษเสวยมาตรฐานเป็นประแปลว่าอ่อนแรงอ่อนกำลัง เกือบๆทุกๆราศีเลยซึ่งยังไม่ควรที่จะโฟกัสในเรื่องของความรัก เพราะตอนนี้ดาวความรักเป็นปะแล้วศุกร์จรเจอมฤตยูสองเรื่องแน่ๆที่เราจะเครียดกันก็คือในเรื่องของความรักและในเรื่องของการเงิน และศุกร์ยังจรอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นเรือนอริของชาวพิจิกด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวพิจิกต้องระวังสองเด้งคือในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินซึ่งเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคให้ชาวพิจิกต้องแก้ไข ดาวเกตที่ลอยอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ส่งผลให้คุณมีความวิตกกังวลวิตกจริตสูง แล้วเกตตอนนี้จรเล็งรักคุณอยู่ทำให้เวลาคุณคิดอะไรคุณคิดมากคิดเยอะบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้น่ากลัวเท่าสิ่งที่คุณคิดคุณกังวลไปล่วงหน้าคุณคิดมากเคร่งเครียดเปล่าๆเพราะฉะนั้นวางในส่วนของความคิดหรือระวังในเรื่องของความคิดลงบ้าง ดาวราหูเจ้าภพพันธุจรอยู่ในเรือนมรณะ จนถึงประมาณกันยายนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ชาวพิจิกหลายๆท่านอาจจะ พยากรณ์ว่าชาวพิจิกดีแต่อยากจะบอกว่าพิจิกจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณยังจะตั้งเนื้อตั้งตัวเนี่ยอาจจะต้องรอไปถึงช่วงปลายปีให้ดาวราหูยกย้าย เข้าราศีพฤษเพราะตอนนี้พันธุมรณะพันธุอีกนัยยะหนึ่งมันแปลว่าการก่อร่างสร้างตัวได้ด้วยพอพันธุมรณะมันทำให้การก่อร่างสร้างตัวการสร้างเนื้อสร้างตัวมันยากขึ้นน่ะหรือมันต้องล้มเหลวมันต้องผิดพลาดมันต้องทำซ้ำๆเรียนรู้ทำซ้ำๆแต่อย่างไรก็ดีโอกาสดีของชาวพิจิกก็ยังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานเพราะตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจรอยู่ในภพพันธุในช่วงเดือนนี้ช่วงเดือนมีนาคุณก็ยังอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการงานเพราะเจ้าภพเขาจรไปเป็นมรณะแต่วันที่14มีนาคมดาวอาทิตย์คุณจะจรขึ้น ราศีมีน อยู่ในเรือนพระพฤหัสตอนนั้นการงานของคุณจะดูโล่งขึ้นคุณอาจจะมองเห็นภาพมองเห็นอะไรได้ชัดขึ้นแล้วดาวพฤหัสเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรอยู่ในภพกระดุมพระการงานของคุณก็จะสร้างเม็ดเงินให้คุณเพราะฉะนั้นชาวพิจิกช่วงประมาณเดือนนี้คุณจะทำอะไรหลังจาก 13-14 มีนาคมไปแล้วในเรื่องของการงานจะทำอะไรก็รีบทำเพราะถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวพิจิกในเรื่องของงานในเรื่องของเงิน โอเค นี่คือภาพรวมของชาวพิจิกในเดือนมีนาคม ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในเดือนเมษายน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ